กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยนะคะมัดรวมนะคะแนวทางเข้านะคะเฉพาะกิจนะคะ หนึ่งแปดนะคะเสียดายหลุดไปนะคะตัววิ่งหนึ่งมานะคะตารางกำลังวันเข้านะคะ ส่วนล่างหกศูนย์ให้เด่นศูนย์อีกแล้วเจาะไม่เข้านะคะ นอยพิเศษนะคะเจ็ดห้านะคะก็ให้เข้านะเจ็ดห้า สองเก้านะคะดูสิ หลุดนะคะตัววิ่งมา ศูนย์ก็มา เจ็ดห้าเนาะ ตารางกำลังวันก็มาหมดเลยนะคะส่วนนอยปกตินะคะหกหนึ่งนะคะก็ยังดีมาตัวแปลงร่างตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ เจ็ดเก้านะคะก็หลุดนะคะหกหกก็หลุดนะคะเข้าสองนอยนะคะโพดโพบงโมสมโอนะคะเกินไปนะคะ วันนี้เราเอาคืนนะคะเอาคืนสี่นอยเนาะพี่น้องจ๋าถ้าวันนี้ไม่เข้าสี่นอยนะคะสูตรมัดรวมจะไม่ลงแล้วนะคะจะลงแค่สูตรสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี มีสอง มีหก มีศูนย์มีหนึ่ง มี มีเก้าแล้วก็แปด ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ แอดมินให้เด่นไปที่ หนึ่ง เด่นไปที่หนึ่งกับ ดูก่อนหนึ่งกับอะไรดี หนึ่งกับสองนะคะ แล้วก็มาจัดหนึ่งกันนะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า แล้วก็จะมีหนึ่งหก หนึ่งหกนะ ส่วนเด่นสองนะคะก็จะมี สองศูนย์ สองสาม สองแปด สองเก้า แล้วก็สองหก ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น หกเจ็ดนะหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเก้านะคะมันไม่มานานแล้วนะตัวนี้ เจ็ดหกเก้าเจ็ดนะคะตัวนี้ไม่มานานแล้วนะพี่น้อง แล้วก็จะเป็น เก้าศูนย์ สองศูนย์ สองสี่ แล้วก็จะเป็นแปดหนึ่ง แล้วก็จะเป็น สามเก้า สามเก้าสามหกเนาะพี่น้อง กันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหกสองแปด สองสี่ หนึ่งศูนย์ สองเก้านะคะหนึ่งสอง ห้าคู่นะคะใครอยากเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ S O D A S A แปดแปดศูนย์ห้า เก้าเก้าดอเด็กนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า